โยเอสวัสดี
อ่าอะไรพี่ปอ
หมอปลาอยู่
อยู่ปะไม่รู้ว่าข้างในไม่รู้
อยู่ข้างในครับ พรุ่งนี้ค่อยมาปรึกษาแก
สวัสดี
พรุ่งนี้เขาไม่อยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่สากล อาชี
อาช
อาชี
ี
อืมเข้าใจนี่ที่พี่
โอ้โห
ไม่รู้ว่าผมกินอย่างเดียวอยู่
โอ้โห
เอากินอย่างเดียว
โยนแล้วสีโยนแล้วโยนแล้ว
อยู่ที่นั่น
เหรอเอา
หิวบ่
ของกิน
โยนแล้ว
อาชีหิวบ่
หิวสีพ่อของมาหลง
เอาลองกินดูดิอา
โอ้ชีหิว
โอ้ก็ไปเนาะ
ชีกินดูดิ
อยากพ่อ
อื้อหือส
อร่อยไหม
ผมว่าด้วย
า
อาชีอร่อยไหมครับพี่วโนกสวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ
ต้องอยู่เนี่ยที่ที่รู้ เรียกเราไป
มาแล้ว
เลเจรัตนาสามสี่
สวัสดี
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่
มา
ถูกเหรอ
นะฮะ
มาต่อฮะ
จนจะลงไลฟ์ยังไม่ฟังสักเพลง
ความนี้เราผมเจอ
กำลังดูคลิปขึ้นไลฟ์เฉยเพิ่งอัพโหลดคลิปเสร็จโอ้คลิปโหลดนานมากก็เลยไลฟ์ไม่ได้ต้องขออภัยด้วย
อาชีกินอาชีไม่หนาวเหรอคะ
โอ้โหแซ่บบอก อันนี้คือปลาป่องดรพี
สวัสดีค่ะ แอดสวัสดีครับสวัสดีฮะ
นี่คือเราขอ
อืม
สวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ
แบบมันหีแบบ
ไอ้ต่ายมีเสื้อตัวนี้
เด็กเขาปิดไฟตั้งแต่
มีลายนี้สองตัว
หีให้
เหม็นแรงตอนนี้ไปดูเลยโอเคพี่หมอครับทราบ
นะ
น้องเบียร์มายังผิดแน่นอนเลยเนี่ย
ไงเว้ย พี่โอโอพี่โอพี่โอ
บี เอาไม้ไปกินเปล่า
แซ่บบอก
เข้าใจ
อาชียังอยู่อาชียังอยู่พี่
อ้าวเหรอ
อาศีตั้งใจดีอ่ะกูตั้งใจทำวรอวันเข้าใจพระใจรอคอยอยู่นะ
แมลงวัน อะ <laughs> ชี้
มาแล้วตอนนี้
ชี้
เอาไปตามพูดหนึ่ง
ชี้
เขาตายที่บ้าน
ก็ขออภัยด้วยนะฮะที่มาช้า
เยอะขนาด ยายเจ้าปัจจัยทุก
เพราะว่าไปอัปโหลดคลิปอีกช่องหนึ่งอยู่มันใช้เวลานานมาก
สวัสดีครับพ่อพี่เอกอยู่ไหนอยู่ฮะเอกเอกยังอยู่นะเอกยังอยู่
สองชั่วโมง อัปโหลดคลิปนานมากเน็ตมีปัญหาฮะก็เลยขออภัยด้วย
เหี้ย
เอกยังอยู่นะฮะ
กำลังดูคลิปอยู่ใช่ไหมฮะโอเคโอเค
ดูโด่งดังว่าโคตรดังที่มันเข้าไป
บอก
ผู้ต้องของเราว่าไม่ต้องใจ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
อืม
อ่าเขาจะเป็น ตั้งใจให้เชิญไปแล้วดู
พี่จะมีเพียงเธอขออภัยนะเสียงสูงนะร้องแต่ทุ่มขออภัยด้วยครับ
ตาเลย
นึกว่าไปนอน <laughs> ยังยังยังไปทำงานมา
เป็นเพลงเป็นเพลง สามสี่สิบสาม
สบายมากกับกีไม่
สามแปดสามโยนเลยเจ๊รัตนา
ขัน อาการแบบ
เดี๋ยวพาขึ้นมาดูไอ้หนู
กดไลค์ให้แล้วขอบมากครับขอบมาก
เราไม่ก็ต้องใจ
ผมมาคืนนี้มีสาระจะไลฟ์
ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นแล้วแต่ต้องกินไปหรอกเลือดเนาะเอาไปกิน
ไหมจะได้ซ้อมไลฟ์ฮะช่องที่มีสาระที่สุด
บอก
วันนี้เลือก
ไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะไลฟ์
อาหารดีนะ
เอ้าว้า
เหมือนเดิม
กินได้เยอะนะ
หมดละ
อย่าลืมนะติดตาม
เธอได้รู้สึก
หลานนั่งกิน
หมดละ
สวัสดีฮะสวัสดีตายด้วยฮะ
ใจลึกรักเธอขึ้นมา
อารมณ์ดี
ค้นหาอืมอืมอืม
กิน
ช่วงนี้ไม่เห็นเลย
อืม
พี่เอ๋ยังไม่ได้กลับครับ
มึงอยู่ตรงไหนก็สกปรก
หลังอยู่ไหนที่หลังอยู่โน่นครับ
อืม มึงอยู่ตรงไหนก็สกปรก
สวัสดีฮะพี่วิไลรัตน์
ฮะ อ๋อผมเองเหรอผมจำไม่ได้ เอาเอาน้ำไปได้กีตาร์แล้ว
นอนหมด
อยู่ตรงไหนก็สกปรก
แซบแซบ อีกเพจหนึ่งอ่าอีกช่องหนึ่งยังไม่ยังไม่ถึงสี่พันครับสี่ร้อยอยู่เลย <laughs> ยังสี่ร้อยอยู่เลยครับ
ถึงไป
นะครับ
หน้าสามสิบธันวาขอเด็ด
โกตองดีครับโกตองดีขึ้น
พูดทั้งคน
ๆได้ฮะงวดหน้าเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะสวัสดีอีกรอบค่ะพี่พี่สวัสดีครับ
โกตอง
หึงเด้อ
โกตองไม่เป็นไรเลย
กินเท่า
แต่รถพังยับมาก
ต้องถึง
ไปแล้วเดินผ่านไปแล้วนะ
โกตองดันได้แล้ว คืนนี้จะเปิดทิ้งไว้
หลวงพ่อเราเจ้าที่ทูต้องผง
<laughs> บอก
หลวงพ่อนะเนาะ เรื่องนอน
อืมทูตน้ำโขงอีกแล้วบอก
ลอยเนาะเจ้าเต๋อเนาะพูดลอย
ไป